ฮัลโหล สวัสดีเช้าวันเสาร์ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น <laughs> นั่นคือเช้าสำหรับเราในวันเสาร์ของอาทิตย์นี้ โอ้โห วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ว่าง ว่างแบบ โอ้ เพิ่งจะมีวันว่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ จากงานหลักนะ <laughs> จากงานเรา จากงานถ่ายวิดีโอเราก็ต้องถ่ายอย่างนี้แหละ นี่เราได้ลองเรียนรู้อะไรอีกมากมาย วันนี้ทำอะไรดี เมื่อคืนดูหนังไปเรื่องนึง วันนี้อีกสักเรื่องนึงดีกว่า หา เมื่อวานพาไพลินดู เอ วี พี ภาคหนึ่ง วันนี้จะดู เอ วี พี ภาคสอง เพชรดิเลียนกันสักหน่อย <laughs> แต่ก่อนหน้านั้นขอพักก็ขอเติมพลังด้วยกะเพราขาหมู <laughs> นะวันเสาร์ก็จะอารมณ์ดีอย่างเงี้ยรายงานเสร็จไปหมดแล้ว แต่พรุ่งนี้จะมี present งานนะ ก็อาจจะ ไม่ได้เจอไม่ได้พบปะเพื่อนๆ อาจจะต้องอยู่กับตัวเอง หรือเปล่า ไม่แน่ใจ <laughs> วันนี้ต้องทำความสะอาดห้องแหละ นะ มันจะได้มีวันว่างแบบไพลินหยุดยาวสามวันเรานี่หยุดหนึ่งวัน <laughs> วันครึ่ง คือวันนี้นี่แหละ <laughs> กินข้าวเสร็จแล้ว ได้เวลา blending mode หรือการผสมสีแล้วเวลาที่เราชื่นชอบมากในชีวิต <laughs> เป็นเวลาที่มีความสุข สุดๆแล้วแหละ เป็นความสุขที่ง่ายๆรวดเร็ว <laughs> โอ้โห อันนี้อ่อนโยน เข้มแข็งก้านโลก <laughs> อันนี้แบบเอออันนี้สวย ด้านหลังอ่ะ เฮ้ยด้านหลังกำลังดี แต่ด้านข้างนี่สวยกว่า โอ้ โห กาแฟนมนมกาแฟแต่ โอ้สวยอ่ะ สวยจังเลยอ่ะ ชื่นใจ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้วันนี้แดดดีมากมาย <laughs> ได้เวลาได้เวลาออกเดินแล้วได้เวลาจะพาเจ้า Insta สามร้อยหกสิบไปเดินเล่นสักหน่อยเดี๋ยวแดดมันจะหมดก่อนเดี๋ยวภาพมันจะมัว โอ้โหแต่แดดแรงเกินแรงเกินตอนนี้เวลาห้าโมงสลาเย็น <laughs> งานวัดต้องเจอแน่ฟ้าโป่งไอ้ต้องมีบอกเลย <laughs> แต่ได้ของหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เราเล่นเอาสนุกไม่ได้เล่นเอาของรางวัล <laughs> วันนี้จะเป็นวันพักผ่อนที่เต็มที่สำหรับฉันแล้ว เพราะเมื่อวานเราผิดแผน แต่วันนี้แหละ เราต้องไปเจอ ฝนตกก็ช่างแม่ง เพราะตอนนี้มันแดดออก ถ้าตกก็คือแล้วแต่เวรกรรมแล้วแหละ สาธุโอมมะลึกกึกกึ๋ย <laughs> อย่าให้มันตกเลย นะ วันนี้เราจะเอาหมูไป ไป ไป ไปเดินเล่นกัน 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 งัดสุดจัน <laughs> ใช่บอกว่าร้องไงวะ อะไร ไปเลย เดี๋ยวเจอ ไปไป เดี๋ยวเจอกันที่แบบ เจอกันที่หน้างานเลยไป โอเคครับ ตอนนี้กลับมาจากงานวัดเรียบร้อยแล้ว <laughs> วันนี้เฟรมดูแน่นๆนะ <laughs> ปกติอยู่คนเดียว อันนี้แบบเหมือนปลากระป๋องเลย โอเค วันนี้เรากลับมาจากอะไรเนาะ เราไปไหนกันมา
เราไปเที่ยวงานวัด <laughs> คือมัน
นี่ครับเพิ่มบรรยากาศอันนั้น
มันเป็นเหมือนงานที่เอ่องานวัดเก่ารำลึกถึงแบบบรรยากาศงานวัดเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นเพื่อรำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆตอนเด็ก ก็จะมีของกินปลาโป่ง ยิงปืนจุกน้ำปลานะ ของแท้แน่นอน
<laughs>
แน่นอนนี่คลาสสิกบ้านผีสิงชิงช้าสวรรค์ ตอนแรกว่าจะขึ้นนั่นแหละ แต่กลัวชิงช้าเขาพัง <laughs> ถ้าขึ้นนะ คงขึ้น คงขึ้นกระเช้าเดียวกับไพลินไม่ได้อะ เพราะน้ำหนักแม่งเกินสองคน
ต้องขึ้นคนละอันแล้วก็ต้องอยู่ตรงข้ามกันแบบร้อยแปดสิบองศา
เออ เออ ไม่งั้นมันแบบเปลืองมันคงไม่ขึ้นอ่ะ
<laughs> อีอ้วน
แล้วก็มีกินของ แล้วก็มีของกินมากมายเลย บรรยากาศเก่าๆเลย มีเวทีร้องเพลง มี entertain ด้วย มีเครื่องดื่มนั่งกินสดชื่นสดชื่น <laughs> บรรยากาศโดยรวมก็ทำให้นึกถึงวัยกระเตาะวัยละอ่อน <laughs> แต่รู้สึกว่าโตขึ้นมาแล้วความรู้สึกเหล่านั้นมันหายไปแล้ว มันคนละ คนละความรู้สึกกันเลย ถ้าเทียบกันจริงๆ ความรู้สึกตอนเป็นเด็กนี่โคตรสนุกเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่โตขึ้นมาแล้ว โห ความรู้สึก <laughs> รู้สึก insecure สุดๆไปเลย รู้สึกว่า ไม่ปลอดภัยในชีวิตเลย <laughs> ไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่า แล้วก็ไปเล่นกิจกรรม กิจกรรมอันดับแรกคือ
ยิงปืนจุกน้ำปลาค่ะ
<laughs> ผลประกอบการเป็นยังไง
<chuckles>
ผลประกอบการก็คือ นี่ <laughs> ไพลินเป็นคนยิงใช่ไหม
ฮึ
<laughs> ไงไงลูกสุดท้าย headshot ป้างหัวแทบแตกเด็กข้างๆเฮ้ยพี่ยิงได้ไงวะ <laughs> แม่งบอกแม่งข้างบอกเห็นไหมพี่เขายิงยิงได้เลยไอ้หนูนี่ในในใจตัวเอง <laughs> ดูพี่ไว้ไอ้หนู <laughs> เออยิงสนุกขนาดไม่ต้องคิดอะไรมากโตแล้วอย่าไปคิดว่าจะเอาของรางวัลเลย
อืม
<laughs> อันนี้คือผลพลอยได้ เพราะเราตั้งใจจะไป
หาความสนุก
โดยการ
ยิงจุกน้ำปลา
<laughs> แค่นั้นก็สนุกแล้ว finish จบความสนุกเราสำเร็จแค่ตรงนั้นจบนี่คือผลพลอยได้ <laughs> นี่คือเป้าหมายเฉยถ้าได้มาก็คือผลพลอยได้เป็นกำไรกิจกรรมต่อไปที่เราได้ไปจัดกันมานั่นก็คือ ของคลาสสิกเลยให้เดาว่าคืออะไรงานวัดงานวิก ทุกอย่างต้องทุกที่ต้องมีนั่นคือ
ปลาโป่งค่ะ
ไพลินเลยจัดไปสามชุด นี่ผลประกอบการเป็นยังไง
มาหา
ทำไมไม่ทำไมไม่เอาเลยเรา เออ ไปไปไปเรื่องไปเรื่องไป นี่คือผลที่ได้ เฮ้ยอะไรวะปลาฉลามปลาฉลามแน่นอนฉลามพยายามหัวทู่นะ อ่ะ ไงปลาฉลามผ่าเบนซ์รู้จัก ปลาฉลามผ่าเบนซ์เห็นไหมมันมีแบบนะสามกลีบพอดีเลย
หางน้องดูอ้วนเนอะ
เออลองดูหางหาง ดึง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 เฮ้ยหางหรือขาขาน้องเลยค่ะปลาฉลามมีขา ใหญ่ดำยาว นี่คือผลพลอยได้ โอ้โห โอ้โหเอาไปคุกคีเลย เด็กดูไม่ได้เลยนะ
เออจะติดไอ้นี่ไหมเนี่ย
อันนี้อะไรโอ้ยหัวหูหัวหัวเลื่อมเลยหัวเลื่อมแสง นี่ดึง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 นี่เอาพาดน้องมาพอเออ เออไข่ไว้นะ กิจกรรมต่อไปนี่ผมนี่นีดมากเลยนั่นคือ ยิงปืนโอ้โหสมัยสมัยหนุ่มๆนี่ผมยิงไม่เลี้ยงยิงจนเขาไล่ <laughs> เดี๋ยวนี้ <laughs> เขาไม่ต้องไล่ผมไปเอง อันเดียวเอง ผลประกอบการเลย เท่าทุนนี่ <laughs> ไม่ได้กำไรกลับมา <laughs> ไม่เป็นไร ผมนี่ เมื่อก่อนนี่โอ้โหเป็นนักบาสโรงเรียนอ้อขี้โม้ไปงั้นไม่ได้เป็นอะไรกับเขาหรอก <laughs> อย่างนั้นแหละ โยนโยนโยนห่วงนี่อย่างแม่นเลยเกี่ยวอะไรกับโยนเกี่ยวอะไรกับบาสเกตบอลมาขี้โม้ไปงั้นโยนห่วงเนี่ยโยนอะไร ฟิวฟิวโอ้โหบอกเลย ลูกคู่ไม่เล่นทำงานเนี่ย
กำลังฟังอยู่ <laughs> บอกเลย เข้า
โอโอเคโอ้โหผมนี่โยนเนี่ยฟิวฟิวฟิวเลยสุดยอด
โอ้เข้าทุกห่วงเลย
วืดทุกรอบ <laughs> นี่อย่างนี้มันต้องอย่างนี้ให้ดินต้องอย่างนี้ซ้อมไหมนะซ้อมไหมนะโอ้ไม่ได้เลยอ่ะอย่างนี้ต้องเรียกสู่ชัยมาเทนแล้วแหละ <laughs> โอเคแล้วก็สนุกไป
แล้วบอกว่าปลาไม่เป็นไง
ติดกาแฟที่ใส่น้ำผึ้ง
เวลาปลาโคงไม่ยากนะแต่จะปลาให้มัน
ได้ค่ะดอกละยี่สิบบาท
สุดท้ายที่ผมไม่เล่นนั่นคือกาชานี่นี่กาชานี่ นี่ กาชาคืออะไรยังไม่แกะเลยโอ้โหแกะก็ยากยากที่ยากยิ่งกว่าแกะคือเอามันออกจากมาจาก <laughs> ไอ้ลูกที่มันวิ่งออกมาแล้วไปดูโอ้โหไปดูภาพได้เลยโอ้โหเคดื้อซะเหลือเกินโยกแล้วโยกอีกโยก โยกหัวโยกตู้เลยนะแม่งไม่ยอมไหลออกมาเนี่ย มันไม่กลมไงมันเป็นลูกลี เออแล้วเวลามันไหลมันก็แบบกิ้งอย่างเงี้ยติดมุม
เออ
จน
<chuckles> น้องดื้อ
จะเออจนแม่ค้าต้องแบบเราก็ไม่กล้าไปโยกตู้เขาไงเออเผื่อแบบเขามาหาว่าทำอะไรเข้าของ จนป้าข้างๆป้าร้านข้างๆออกมาออกไม่ออกเลยหนูนี่ป้าโยกข้างโคงกลางโคงกลางออกเลยออกเลย นี่อะไรวะ
อะไรอ่ะเรายังไม่เห็นเลย
ปุ๊ก
อ๋อ
<laughs> มันคือ ปูกระจิกปิกาจูน้ำเต้านะลองแกะให้ดู
ไหน
นี่ นี่
อ๋อ
นี่เป็นปิกาจู ปิกาจูหัวตกเห็นไหมนี่
ปิกาจูหูตกคือ
เออนี่นะปิกาจูหัวตกนี่ นี่ไงปิกาจูนี่กอดนี่หูมันตก
โอ้แล้วหูก็
เออ น่ารัก
ตั้งยังไงอะ
ตั้งไม่ได้เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเอาไปแปะผนังเดี๋ยวไปแปะผนังนี่ของของฝากงานวัดเอาไปแปะผนังนี่
เออ <laughs> ปิดแปะคู่กับนี่เลยเหรอ
จับ จับเข้าโปเกบอล โอ้แปะไม่ได้อะนะใหญ่เกินผนังร่วงหมด นี่ตลก อ่ะสรุปผลประกอบการความสนุกจัดไปหนึ่งร้อยคะแนน ความรู้สึกไม่ปลอดภัยเอาไปหนึ่งร้อยคะแนนเหมือนกันที่ผาย ไปนั่งสั่งเครื่องดื่มในร้านที่เขาจัดไว้ให้ก็ ก็อยู่ดีก็ลืมทอนตังค์ผิดมาให้ซะงั้นอะไรแบบนั้นหายไปร้อยหนึ่งอะไรประมาณนั้น ฝันดีแล้วกันเราที่สวัสดิ์คุณจะไปดูหนังแล้วเหนื่อย เดี๋ยวไปกินเบียร์ด้วยไปละ บ๊ายบายอาตีมือ
อี